สวัสดีค่ะทุกคนนี่วันนี้พี่มิลินก็มาเปิดคลิปคนเดียวกลางดึกอีกแล้วนะคะ เนื่องจากว่าตอนเช้าอ่ะเราได้แกล้งแม่ไปเนาะแล้วก็ตอนกลางคืนเนี่ยพี่มิลินอ่ะอยากแกล้งพี่แจงบ้าง เพราะว่าช่วงนี้นะคะก็ใกล้จะฮาโลวีนแล้วนะคะ วันนี้พี่มิลินก็เลยจะมาแกล้งเป็นผีมาหลอกแฟนค่ะ แค่นี้ก็น่ากลัวแล้วอ่ะทุกคน เดี๋ยววันนี้นะคะ พี่มิลินจะมาแกล้งหลอกผีพี่แจงนะคะ โดยการที่จะไปแอบอยู่ในห้องส่วนไหนสักที่หนึ่งของห้องเนี่ยแหละ แล้วก็หลอกพี่แจงนะคะ ขณะนี้นะคะก็เป็นเวลาจะเที่ยงคืนแล้วนะคะ เดี๋ยวพี่แจงจะต้องไปอาบน้ำนะคะ แล้วก็เดี๋ยวพี่มิลินจะแต่งหน้าอยู่ในห้องเพื่อความสมจริงและเนียบเนียนนะคะ นั่นแหละเราจะเป็นผีที่สวยมั้ง <laughs> ทุกคนเป็นกำลังใจให้พี่มิลินด้วยนะคะ เพราะว่าตอนนี้พี่แจงเขาอยู่ในห้องเล่นกับเวกัสอยู่ แล้วก็พี่มิลินแอบมาเปิดคลิปข้างนอกก็จะต้องแบบพูดเบาๆนิดนึงนะคะ แล้วก็แม่พ่อก็นอนหมดแล้วเนาะโอเค เดี๋ยวเราจะไปแอบตั้งกล้องในห้องก่อน เพื่อเตรียมการไล่ให้พี่แจงไปอาบน้ำแล้วก็แต่งหน้าเป็นผี เดี๋ยวเราจะไปแต่งหน้ากัน แล้วดูว่าหน้าของพี่มิลินจะออกมาเป็นยังไงนะคะโอเคค่ะทุกคนตอนนี้นะคะ พี่มิลินก็มายืนอยู่หน้าห้องแล้วนะคะป่าเดี๋ยวเราจะแอบเนียนๆเข้าไป เรียกให้พี่แจงเขาไปอาบน้ำนะคะ ไปกัสมานี่เร็วกัสมาเร็ว มาเร็ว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  ตัวหลับตัวแจงไปอาบน้ำดิป้าไปอาบน้ำเร็วๆดึกแล้วไปเร็วไปเร็วกัสมานี่เร็วปลุกดีเลยลูกปลุกดีเลยเร็ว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 ปลุกดีหน่อย เร็วเร็วลูก ปลุกดีเร็ว
ทำไมลูก
มาเร็วลูกเร็วดีตื่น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 
ตื่นแล้วครับ
ตื่นเร็ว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 จะเที่ยงคืนแล้วเนี่ยตัว
ตัวไม่อาบกันนะ
ตัวอาบก่อนเลยเดี๋ยวเขาเลี้ยงเวกัสก่อนเนาะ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 เดี๋ยวเวกัสก่อนเวกัสคิดถึงแล้วครับคิดถึงแล้วครับ คิดถึงเนาะไปเร็ว โอเคทุกคนเย่เข้าแผนพี่มิลินแล้วนะคะ ตอนนี้นะคะพี่แจงเขาก็ออกไปอาบน้ำเรียบร้อยแล้วนะคะ แล้วก็เดี๋ยวเราจะมาแต่งหน้ากันนะคะ ตอนนี้นะคะพี่มิลินก็เลี้ยงเวกัสไปด้วยนั่นแหละ เดี๋ยวเราจะมาเตรียมอุปกรณ์ก่อนนะคะ นี่เตรียมเลือดปลอมลิปตอนเช้านะคะ แล้วก็มีอายแชโดว์เดี๋ยวขอเพิ่มเป็นสีน้ำตาลเข้ามาด้วยเพื่อความสมจริงนะคะ หน้าเราจะต้องแบบเป๊ะมากที่สุดแล้วก็ขอเพิ่มแป้งหน่อยนึงนะคะ ทุกคนเอาให้มันสมจริง เราจะต้องรีบๆหน่อยนะคะ ทุกคนนี่ เอาแบบนี้เลยแล้วกัน มันขาวไหมเนี่ยหรือว่ามันไม่มีความแตกต่างเลยก็ขาวอยู่ ก่อนอื่นนะคะ เราจะใช้สีไหนดี สีน้ำตาล แปรงนะคะ แปรงปัด แล้วก็ใช้มือด้วย ผีต้องขอบตาสีดำปะ ผีต้องขอบตาดำด้วยนะคะ เดี๋ยวใช้สีน้ำตาลนะคะ ทาตรงเบ้าตาให้มันดูแบบตาค้ำๆดำๆ ให้มันเป็นเหมือนผีหน่อยนึง ไม่หน่อยต้องเยอะๆเลย เหมือนคนไม่ได้นอน อดหลับอดนอนสีดำมาด้วย ทุกคน แล้วก็เราจะทำไฮไลท์ให้มันเข้มๆขึ้นนะคะผีมันจะต้องชัดทุกอนูรูขุมขนจริงๆถ้าปิดไฟนะทุกคนจะเห็นเมคอัพชัดกว่านี้นะคะแต่ดูในกล้องอะมันขาวไปไงให้ดูก่อน เนี่ย โอเคแต่งต่อเลยนะคะเดี๋ยวเราจะใช้แปรงแบบนี้นะคะปัดให้กรอบหน้าให้มันดูแบบเป็นโครงอะเป็นผีผีจะต้องชัดๆนะคะต้องรีบๆหน่อยเพราะว่าเดี๋ยวพี่แจงจะอาบน้ำเสร็จแล้วคนบ้าอะไรอาบน้ำ3 นาทีผีต้องปากซีดปะปากซีดสิผีต้องปากซีดเราจะต้องใช้นี่รองพื้นกบไปก่อนนะคะต้องกบปากด้วย ทุกคนมันเยอะไปว่ะให้มันสมจริงให้มันรู้ไปเลยว่าผีที่แท้ทรูมันคือยังไงนะคะเหมือนตายไปแล้วอ่ะทุกคน น่ากลัวกลัวตัวเองแล้วอ่ะทุกคนเดี๋ยวเราจะมาทำแผลก่อนนะคะเฮ้ยขอบตามต้องดำกว่านี้เว้ยขอบตามต้องดำกว่านี้นี่โอเคมาเดี๋ยวเราจะมาเริ่มทำแผลเลยนะคะเราจะใช้สีดำเนาะตรงหน้าผากให้มันดูแบบผีตายมานานแล้วอะทาเข้าไปมันเป็นอะไรที่เร่งรีบมากเลยนะทุกคนขออภัยในความที่แบบไม่ค่อยละเอียดสักเท่าไหร่นะคะแล้วก็จะใช้สีนี้นะคะลิปสีแดงนี่แหละแต้มเข้าไป เฮ้ยน่ากลัวว่ะให้มันเนียนไหนๆก็แต่งมาขนาดนี้ละโอเคเสร็จแล้วนะคะเราจะต้องมีรอยเย็บที่หัวค่ะทุกคนนี่พี่มิลินก็จะใช้อายไลเนอร์คอนซีลเลอร์ทุกอย่างนะคะอายไลเนอร์กรีดก่อนนะคะทุกคน ไม่ออกว่ะทุกคนเครื่องสำอางหมด <laughs> ผีอะไรวะไม่มีความพร้อมเลยคือคิดอยากจะแกล้งก็แกล้งไง เสร็จแล้วนะคะใช้สีแดงต่อสีแดงทำให้เหมือนแบบเป็นรอยแบบเย็บใหม่ เฮ้ยเหมือนอยู่นะ ทุกคนกลัวตัวเองว่ะเดี๋ยวเอาลิปนี่ด้วยนะให้แบบขอบตามันแดงๆเฮ้ยลงทุนมากไปปะลงทุนมากๆ เอาลิปทาตาบ้าไปแล้วจะใช้ลิปมิเลดี้ก็ไม่ได้ไงทุกคนมันติดทนนาน ได้อยู่น่ากลัวทุกคนนี่ยังไม่ได้ใส่เลือดนะ เอานี่อีก <laughs> ทุกคนการแต่งหน้ามันแบบตลกดีว่ะ อ๋อ โอเคทุกคนเดี๋ยวเราจะมาใส่เลือดตอนที่พี่แจงใกล้อาบน้ำเสร็จแล้วดีกว่าเพราะว่าถ้าใส่ไปมันจะแห้งติดไปเลยนะคะเดี๋ยวเรารอให้พี่แจงเขาอาบน้ำเสร็จนะคะแล้วก็พี่มิลินจะแอบไปอยู่ใต้เตียงแล้วก็เอาหมอนข้างอะปลอมเป็นพี่มิลินโอเคปะเดี๋ยวเราไปแอบตั้งกล้องก่อนนะคะโอเคค่ะทุกคนตอนนี้นะคะพี่มิลินได้ยินเสียงพี่แจงอาบน้ำใกล้เสร็จแล้วนะคะเดี๋ยวพี่มิลินให้ดูว่าพี่มิลินจัดเตียงไงทำยังไงให้รู้สึกว่าพี่มิลินนอนแล้วอะไรแบบนี้ดูก่อนนี่ทุกคนพี่มิลินจัดเตียงแบบนี้นะคะนี่ทำให้หมอนข้างนะคะเนี่ยทำให้รู้สึกว่าพี่มิลินนอนแล้วเห็นปะแล้วก็ปกติพี่แจงเขาจะนอนเต่าฝั่งนี้นี่ที่นอนพี่แจงโอเคปะเดี๋ยวพี่แจงเขามาเขาจะได้รู้ว่าพี่มิลินนอนแล้วเดี๋ยวพี่มิลินไปตั้งกล้องก่อนนะคะทุกคน โอเคค่ะเดี๋ยวพี่มิลินจะเอาเลือดปลอมนะคะเริ่มทาหน้าทาตาแล้วนะคะทุกคนมันเหนียวมากบอกเลยโอเค โอ้โคตรสมจริงอ่ะอุ้ย ทุกคนมันเหนียวแบบเหนียวมาก เดี๋ยวเรามาเริ่มแผนการกันเลยดีกว่าค่ะทุกคนแบบไม่ไหวแล้วเหนียวอ่ะขอทาแค่นี้นะ แค่นี้มันก็น่ากลัวมากๆแล้วนะทุกคนไปะเดี๋ยวเราเริ่มแผนการเลยค่ะ โอเค ทุกคนเราเริ่มแผนการกันเลยนะคะจะมุดเข้าไปได้ไหมเนี่ย โอ้โหมันเล็กมากอะทุกคนได้ปะวะเอ้ย ทุกคนพี่มิลินว่ามันมุดไม่ได้ว่ะงั้นเปลี่ยนแผนเราปิดไฟเลยแล้วก็เราแอบอยู่ตรงนี้นะคะ เพื่อความที่พี่แจงเขาจะได้ไม่เห็นโอเคไหมลองปิดดูก่อนนะคะทุกคน พอพางได้แล้วเดี๋ยวพี่มิลินจะแอบจับขาพี่แจงลองดูว่าเขาจะมีอาการยังไงนะคะไป
ครับ อะไรครับบีบีมาแล้วหมีมีหายไปไหนอ่ะ อ้าว หมีมีแอบไปไหนอะลูกนอนไหมครับหนูนอนไหมนอนไหมมานอนไหมครับนอนไหมครับนี่จะนอนแล้วนะแล้วระวังตกเตียงนะลูก ครับ เสียงอะไรอะกัดหมีมีแกล้งหรือเปล่าวะกัดอยู่กับดีหนูจะไปไหนลูก เฮีย กัด หนูจะนอนละกัด กัดกัดอยู่นิ่งๆลูกเสียงอะไรไม่รู้กัดอยู่กับดี ได้ยินไหม เฮีย กัดเฮ้ยระวังตกระวังตกเสียงอะไรอะลูก เสียงอะไรลูก ลงไปก่อน ลง อะไรอะ ดูโคตรหลอนเลยอะตัว
เขาเป็นผี
โคตรหลอนเลยอะดูหน้าสิ
โอ๊ย
เกือบกระทืบผีแล้วเนี่ย
โอ๊ยตัวผลักเขาทำไม
ไหน
โอ๊ยเจ็บ
โอ้ขอโทษขอโทษ
กูได้ตายจริงๆก็ผัวนี่แหละควาย เจ็บไม่กัดกลัวมัน
หมายังกลัวไปการลูก
โอ๊ยผลักเขาทำไม
แล้วตัวจะแต่งหน้าทำไม
ก็มันทะ โลวีนนะเขาก็แต่งหน้าดี
ยังไม่ถึงเลย
ก็ใกล้ถึงแล้วเนี่ย
โอ้ยน่ากลัวจริงอ่ะโคตรเหมือนเลยตัวคือแบบถ้าปิดไฟสนิทนี่คือเขากลัวจริงๆนะเนี่ย
มันมาหาแม่ลูก
ตัวมุดเข้าไปได้ยังไงอ่ะ
โอ้จริงๆอ่ะเขาอยากมุดไปใต้เตียงด้วยซ้ำแต่ว่ามันเล็กไปหน่อยตัวเขาน่าจะใหญ่ไปว่ะ
แล้วเมื่อกี้ทำไมเขาเดินมาเขาไม่เห็นวะ
ก็อันนี้มันบังอยู่เนี่ยอันนี้มันโผล่มาทางนี้มันก็เลยไม่เห็น
คือเขาเดินมาแล้วจริงๆมันต้องเห็นนะ
เพราะว่าสีเสื้อชุดเขามันกลมกลืนกับพื้นด้วย
เออเขาว่าตัวหายไปไหนเขามาเปิดดูมันไม่ใช่มันเป็นหมอนข้างอะ
ทุกคนพี่แจงเขารู้ไหมเนี่ยว่าเราถ่ายคลิปอยู่แป๊บนึงโอ๊ยตายแล้วเหนียวหัวไปหมดเลย
อ้าวเหรอ ไปเปิดไฟก่อนไหม
ไปกัดงง
การ์ดจำแม่ได้ไหมลูกตัวลองหลอกหมาสิ
กัดแป๊บนี้มา
<laughs> การ์ดมันจำได้
เดี๋ยวก็ขอตัดภาพตอนกัดวิ่งได้ไหมตอนนี้แบบ กัดไปเอาชีวิตเลยลูกปิ้วเห็นเลยอ่ะ
ใช่เมื่อกี้เขากะจะให้มันลงไปดูก่อนถ้ามันเห็นอะไรอ่ะมันจะเห่ามันไม่ยอมลงไง
ไม่ต้อง ตัวเขาแบบขำอะอดขำไม่ได้อ่ะ
เออมันอยู่อย่างเงี้ยมันอยู่อย่างเงี้ย เออ
โอเคแป๊บนึงนะขอเอากล้องแป๊บนึงนะ
เปิดไฟด้วยมืด
โอเคเป็นไงคะทุกคนมันน่ากลัวใช่ไหมคะเขาว่าถ้าเขาตายไปเขาต้องสวยกว่า
เขาว่าหน้าเขาสดอ่ะน่ากลัวกว่าตัวอีกตอนเนี้ยคือพี่แจงไปอาบน้ำมาแล้วไงไม่คิดว่าตัวจะถ่ายคลิปอ่ะ
แล้วคือแบบหัวเหนียวมาเลยอ่ะโอ้ยตอนนี้
เอาเหนียวเหรอ
เหนียวดีดูดิ
โอ้ใช้น้ำแดงเมื่อเช้าเหรอ
เออ
ทุกคนมันสมจริงมากเว้ยคือในกล้องมันอาจจะแบบมันเป็นกล้องมันฟุ้งฟิ้งไงแต่ถ้ามาดูของจริงอ่ะคือมันน่ากลัวนะเว้ยแล้วไฟมันก็มืดด้วยอ่ะ
อ่ะให้ดูก่อนแล้วดูคิ้ว
เออ เฮ้ยตัวตรงตานี้ตัวก็แบบเฮ้ยโคตรเหมือนเลยอ่ะคือ
เหมือนคนหรือเหมือนผีเหมือนอะไรเอาดีๆ
ตัวเหมือนคนแต่เขาเหมือนผี ดูสภาพหน้าสิ
คือแบบมันลงทุนมากๆตอนที่เขาแบบช่วยด้วยอะไรแบบนี้เขาก็กลัวนะ
เดี๋ยวกลัวตัวเอง
กลัวตัวเอง
<laughs> เอางี้ไหม
อะไร
ไปแกล้งหลอกผีแม่ตัวไหม
ตัวแม่เขาเป็นหัวใจเพิ่มเลยนะหัวใจวายตายแน่ไม่เอาไม่เอาไม่เอาโอเคทุกคนก็แค่ฮาๆขำๆเนาะ ขำๆ
คือดีนะพี่แจงไม่หลับไปก่อนแล้วแบบอยู่ๆมาเกาะขาเงี้ยคืออันเนี้ยตกใจยิ่งกว่าอีกพี่มิลินเจ็บหนักกว่านี้แน่
เอาจริงๆป้าตอนแรกเขาคิดว่าตัวจะอ้อมมาขึ้นเตียงฝั่งนี้เว้ยแต่ตัวไปเล่นกับเวกัสฝั่งนู้นตอนแรกเขากะจะจับขาตัวเลย
อุ้ยเกือบไปดีนะมีเวกัสอยู่ตรงนี้ไม่งั้นกูโดนแน่
นั่นแหละ
ไม่งั้นตัวโดนเขาเตะแน่
ได้ทำหน้าใหม่เลยนะ
เคยเห็นป้าจับผีข่มขืนอ่ะ <laughs> ล้อเล่นล้อเล่นล้อเล่น
<laughs> ไปเถอะทุกคนไปโอเคก็ใครชอบคลิปนี้นะคะก็กดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้ด้วยนะคะแล้วก็ฝากกดกระดิ่งด้วยไปละวันนี้
มาแค่เนี้ยเหรอ
มาแค่นี้แหละ
เขาได้ออกกล้องแป๊บเดียวเองอะ
จะออกอยู่เหรอหน้าแบบเนี้ยฮะ
หน้าสดมากทุกคนคือแบบคิ้วก็ไม่มีอะ
โอเคไปแล้วทุกคนค่ะตอนนี้นะคะง่วงมากไปละผีขอตัวไปนอนก่อนนะคะ
บ๊ายบาย
บ๊ายบาย
นอนเถอะขอร้อง
ฮะสะดุ้ง